สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอน 4 โมงครับ นี่ก็หาอยู่หากินคือเก่าเหมือนเดิมครับ หาอยู่หากินเหมือนเดิม วันนี้มา หว่านแห หว่านหอยครับ หว่านหอยขมเนาะ ว่าจะได้ไหม เอาแหถี่มาเนาะ หว่านหอยขม จะได้ไหมแหถี่ พาหลานวายุมาด้วย น้องสาวมาด้วย ว่าจะมาดักตะข่ายก็ คงไม่ได้มาดักเนาะทิ้งช่วงไว้สักก่อนเนาะ ทิ้ง นำมาหว่านแหก่อนเนาะ เนี่ยว่าจะหว่านตรงนี้เลย เร็วมาถือกล้องให้ลุงเร็ว นี่หว่านตรงนี้ครับ ว่าจะได้ไหม หว่านไปโดนไม้ก็คงไม่รู้เนาะ จะได้ปลาหรือจะได้หอย หอยขม ไปตามครับ โอ้ยลืมเอารองเท้าเก็บ เออพี่น้องเอ้ย ขอโทษเอ้ยเดี๋ยวผมจะได้กันต่อครับบังตา ได้ปลาเนาะ
เธอ ฉันไป และ จับ มา พี่พิมพ์ จะดูไม่มี ดูไม่มี ไม่มีมี มีแมวมีแมว แมวมีอยู่ไม่มีแมว
ไม้
ฉันดูก่อนฉันดูก่อน เธอ
ยืบยืบได้ปลาด้วย ปลาหลด
เธอ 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 เธอ
หลุดแล้ว
ฮะ
หลุดแล้ว โอ้
เธอ เรามาไหลในตูดแล้ว
หอยก็ไม่ได้
บ้า
แถมปลาก็หลุด
ป้าครับ
ปลาหลุด
ฉันเห็นน่ะ ฉันไม่เห็นหัวใจเลยอ่ะป้า ป้ามันไม่เห็นหัวใจ เธอ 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 มันบอกแหละอุ๊ยป้าอะไรอ่ะ
นี่ปลาขยง
ปลาขยง
ปลาคาบของ
ปลาคาคอ
นี่คาบของ
คาบของ
ไม่รู้มันคาบอะไรคาบของ หอยนี่ไม่เอาหอยเชอรี่ เอาหอยขม ไม่ได้เลยหอยขม นี่ได้ปลาขยง นี่หนึ่งตัวปลาคาบของ
ป้า
นี่ปลาคาบของ
ให้เป็นตัวเล็กๆ
อันนี้ปลาขยงอันตราย หักเงี้ยงมันก่อน เงี้ยงข้างเงี้ยงหลัง
ลีลูลู มีมีมูนูเนมี
ปลาขยง แอบ ปลาสร้อย ไปเดี๋ยวตามครับ นี่ปลาคาบของอีกแล้ว
แล้วก็ต้อง ว่า
เอาปลานี่ก่อน ปลานี่ทำประจำอร่อยนะเนี่ย ไปวันตรงนู้น
จะจะจะไฟ
เพลงอะไรวะ
จะจะจะไฟ จะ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 ไฟ
เฮ้ยปลามันจะโดนลุง มันจะตาย ปลามันจะตายนี่เอารองเท้าไว้ก่อน
ฟูฟีฟีเลลูลูฟูเลดีเลลูเวเฮยูวี
มันจะโดนแขนยุนะ
เลลู เฮยูวีเฮลูวี
ที่ยูวี A B C D
เฮลูลูทียูยู
ตรงไหนมีไม้วะ
ฮูบูลูเฮลีลีทียูเว
วันนั้นเห็นมีไม้ตรงนี้
ฮาโมโมที
เอาตรงบันไดนี่แหละ
ยูเวฮ่าฮ่าฮ่า
หวานให้มันนู่นถึงนู่น
ฮ่าฮ่าลูลีฮ่าฮ่าฮีลีลูฮีทียูพีเฮลลูมิ
ริมนี่เนาะ
ฮินินี
ขอปลา นู่นปลาอยู่นู่น ถึงไหม
เฮยู
ไม่ถึง โดนบันได
เฮยูวี นั่งไงหนูเห็นบันไดแล้ว
เก็บบันไดเลย
ป้า ถ่ายปลาดิ เฮ้ยขนตาเธอ
มันจะได้บ่หอย
เอ๊ะ ขนตาเธอ ขนตาเธอร่วง เธอ เฮ้ยอะไรมันโดน
ไหน
ขอฉันเอาออกได้ไหม
ไม่ได้เลยครับ ไป วานตรงนู้นดีกว่าที่โล่งๆเนี่ย
ก็จะ
เดี๋ยวก็จะ
ส่ง นี่ของไทย
ขี่กันลอนแล้วก็งมหอยไปเรื่อยครับ เดี๋ยวจะ ที่โล่งๆฝั่งนู้นก็จะหว่านแหเนาะ
โชชาตากาปลีลี
ไปตามครับ
ทียุย
นี่แหละครับ FC ทุกคนได้แค่นี้เอง ได้ประมาณ2 กิโลกว่าเนาะ
เธอ
ถึงไหม
น่าจะ
หวานก็หวานไม่ได้ครับ
เยอะกว่า
ไม้มันเยอะ ไม้มันเยอะก็ได้ปลาด้วยนี่
ไม่เยอะ
หนาวด้วยครับลงน้ำนาน หนาว ดู แขนข้างซ้ายยกไม่ได้โดนเข็มวัคซีน ฉีด ไหนยกมือข้างซ้ายนะยกแขนนะยก
เนี่ย
ไอ้เหี้ยเยอะจะร้องไห้เอ้ยยกสูงยกสูงโอ้เก่งจังเลยโอ้หายดีแล้วครับเมื่อวานเจ็บหนัก วันนี้ก็เบาบางหน่อยนะ เดี๋ยวไปเทกันที่บ้านครับเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ ไปหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับหนาว นู่น ขี่กันล่อน จับตามกิ่งไม้ครับ
อีกแล้ว
จับตามกิ่งไม้แล้วก็ หว่านแหก็หาน ไม่ได้
ลง หาอีกตัวนู้
แย่งลุงพูดเนาะ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
โอ้ยเสียดีเลยเสียดีนะเด้อ
ภาษาอะไรวะ ภาษาอะไรดูฟันแหว่งแล้ว กินขนมเยอะฟันแหว่งแล้วนั่นนะเอ้ยฟันเริ่มหายแล้วเนี่ยแหว่งแล้วเนี่ยขึ้นสนิม กินขนมเยอะ ไป
อ่ะ
ค่ำแล้วครับ ครับถึงบ้านนะครับ ได้ประมาณนี้แหละครับ FC ทุกคน ได้อยู่เนาะ2 กิโลเนาะ2 กิโลกว่า ก็เลยแบ่งเอาไว้ แบ่งกิน แบ่งเอาไปทำอาหารแล้ว ประมาณครึ่งโลเนาะ นี่ก็2 กิโลนั่นนะ2 กิโลกินไปครึ่งกิโลเนาะ ทั้งหมด2 กิโลครึ่งครับ นี่ ก็ประมาณนี้แหละครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ แซ่บๆครับเนี่ยเอาไว้กินมื้อต่อไปเนาะ หัวใหญ่ๆเนี่ยล้างเรียบร้อยแล้วครับนี่มันก็เริ่มคายดินคายเมือกโอ้คายดินออกครับนะ ปิดไว้ สวัสดีครับ นี่ครับ แซ่บๆครับ FC ทุกคน หอยที่เราไปงมก็นี่ครับเอามาต้มมาแกงครับ มาแกง ให้แม่กินข้าวครับแซ่บๆครับนี่ หอยขม ตัวอ้วนไหมกินดูดิ จุ๊บก็ได้เนี่ยตัดก้นแล้ว หอยจูบตัดก้นก็หอยจูบ ถ้าไม่ได้ตัดก้นก็หอยขม หอยขมคือเรา อันนี้ เอามาแกงกินเนาะ คลายเหงือกคลาย ทรายออกแล้ว ตัวอ้วนเหมือนกันครับเนี่ย โอ้น่ากินครับเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มนี่แหละครับ เต็มเปลือกเลย หาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ FC ทุกคน ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสดน้ำฮ้อนๆจากน้อย หนูด้วย หนูไปหาด้วยบ่ ไปได้แต่นั่งดู ลง ดูลุงกินลงน้ำ อันนี้ก็ แกง ปลาสวายครับที่ กับข้าวตอนเช้าเนาะแล้วเอามาอุ่นเนาะ ปลาสวายใส่ปลาส้ม โอ้ไม่ใช่ ใช่ หน่อไม้ส้ม พูดผิด นี่ปลาสวายใส่แกงปลาสวายใส่หน่อไม้ส้ม โอ้อร่อย ตักเอาตักเอา หัวใหญ่ๆน่าทานมากครับโอ้ตัวอ้วนเหมือนกันครับเนี่ย แซ่บๆครับ เอามีลูกด้วยบ่นั่น ลูกมันก็กินได้ลูกไม่อันนั้นนะไม่แข็ง สวัสดีครับ